แล้วคนนี้นะคะ พี่นิวก็ถามเพื่อนไปว่าเพื่อนอยากกินติมเป้าอ่ะ เอ้าเพื่อนใครแบนแป๊บหนึ่งอ๋อผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้านนะคะแฟนเขาอาจจะแบนพี่นิวก็ได้นะคะคือจะบอกว่าพี่นิวเนี่ยไม่ได้จะมาจีบแฟนเขานะเออแค่จะมาแจกไอติม
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็นี่เลยจะมาแต่งตัวแนวเซ็กซี่กันนั่นเองนะคะก็แต่งตัวแบบที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะอ่าทำไมต้องแต่งตัวเซ็กซี่ด้วยเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันในเมืองบรูคเฮเว่นกันเลยอ่ะก่อนจะไปเดี๋ยวขอทำตัวสูงสักหน่อยนะคะถ้าเกิดเราจะเซ็กซี่ได้เนี่ยเราต้องเป็นผู้หญิงตัวสูงๆหน่อยนะก็เอาตัวสูงประมาณเท่านี้ก็พอแล้วกันนะคะแค่นี้ก็ดูสูงเพรียวหุ่นดีแล้วโอเคงั้นเราไปในเมืองบรูคเฮเว่นกันเลยค่ะและตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Brookhaven แล้วนะคะวันนี้เราจะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงแสนสวยเซ็กซี่แล้วก็เข้ามาทำการขายไอติมนั่นเองนะดูกันว่าถ้าเกิดเราเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้หญิงเซ็กซี่เนี่ยแล้วก็ไปขายไอติมเนี่ยจะมีเพื่อนมาซื้อไอติมเราหรือเปล่านะคะตอนนี้นะพี่นิวนะคะขอเข้าไปแต่งตัวเซ็กซี่เพิ่มเติมก่อนดีกว่านะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะขอเปลี่ยนทรงผมก่อนเลยขอเป็นทรงผมที่ดูเป็นสาวสวยเซ็กซี่นะคะแล้วก็มาเลือกทรงผมกันดีกว่าเดี๋ยวลองดูทรงนี้นะคะไม่รู้ว่าเซ็กซี่หรือเปล่านะโอ้โหอันนี้ก็ดูเซ็กซี่นะเดี๋ยวนะมันเหมือนไอเนี่ยอะไรนะ
โตเกียวเนยกรอบไหมคะ อร่อยนะ
เหมือนคนที่ขายโตเกียวเนยกรอบไหมคะเลย <laughs> ไม่เหมือนจริงนะทุกคนเหมือนนะเดี๋ยวขอลองทรงนี้ดูนะคะเอ้ยทรงนี้ก็เซ็กซี่นะว่าไป หรือว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากการขายไอติมนะคะมาเป็นขายโตเกียวเนยกรอบไหมคะ <laughs> เฮ้ยเอางั้นเหรอแต่ว่าใน map Brookhaven เนี่ยมันไม่มีโตเกียวเนยกรอบนะคะอ่าพี่นิวว่าเราเอาผมทรงนี้แล้วกันนะเนี่ยผมทรงนี้ก็คือแบบว่าเซ็กซี่มากเลยอ่ะคือแบบว่าเข้ากับชุดเรามากๆเลยนะต่อไปแล้วก็ขอเปลี่ยนหน้าตาก่อนดีกว่าหน้าตานะเราก็เป็นหน้าตาที่แบบว่าดูเซ็กซี่เซ็กซี่นะหน้านี้เป็นยังไงเออหน้านี้มันก็เออมันก็มันก็มันยังไงล่ะไม่เอาดีกว่าสรุปเลยแล้วกันนะเอาหน้านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่มีหน้าไหนที่จะดูดีเท่าหน้านี้แล้วนะคะไปทุกคนเราไปขายโตเกียวเนยกรอบดีกว่าไม่ใช่ เราไปขายไอติมดีกว่านะอันดับแรกนะเดี๋ยวเราขอแบบว่าไปทำบ้านแบบว่าเป็นร้านไอติมเลยดีกว่านะคะอ่ะมาดูกันซิว่าจะมีแบบเอ่อคนมาซื้อหรือเปล่านะคะขอมาสร้างบ้านตรงนี้ละกันนะนี่แบบว่าสร้างเป็นร้านไอติมอ่ะและตอนนี้นะคะร้านไอติมของเราก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้นะมันเป็นร้านเบเกอรี่อยู่นะแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นร้านไอติมได้นะคะนี่เลยโดยการที่มากดเปลี่ยนตรงคำว่าไอศครีมเราจะมาทำการขายไอติมกันดีกว่านะและตอนนี้มันก็ได้เปลี่ยนเป็นร้านขายไอติมแล้วนะคะมาดูกันเลยนะคะว่าจะมีใครมาซื้อไอติมกับเราหรือเปล่านะนี่ค่ะก็จะมีรสช็อกโกแลตวานิลารส birthday cake รส bubble gum หมากฝรั่งแล้วก็รสมิ้นท์นะคะแต่ดูแล้วเนี่ยเออไม่มีใครผ่านไปผ่านมา หน้าร้านเราเลยอะจะมีใครแบบว่ามาซื้อไอติมเราไหมเนี่ยทำไมมันช่างดูโหวงเหวงขนาดนี้ล่ะเนี่ยงั้นไม่เป็นไรทุกคนเราเอาไอติมไปขายตามบ้านเพื่อนดีกว่านะเราก็ทำการแบบว่าเอาไอติมขึ้นมาทุกรสเลยนะคะนี่ทุกรสเลยอันนี้รสวานิลาอันนี้รส birthday cake อันนี้รส bubble gum หรือว่ารสหมากฝรั่งแล้วก็รสมิ้นท์นะคะโอเคเอาขึ้นมาทุกรสเลยนะแล้วเราก็จะเอาไอติมไปขายเพื่อนตามบ้านมาที่บ้านหลังนี้เลยดีกว่านะคะอยู่ใกล้ๆเรามาดูดีกว่าว่ามีใครอยู่ในบ้านไหมบ้านล็อกนะคะเหมือนเดิมกดติ้งต่องนะคะเราจะเอาไอติมมาขายเพื่อนนั่นเองก็มาดูกันว่าเพื่อนเราจะกินไอติมรสอะไรนะคะแต่ว่าตอนนี้คิดว่าเพื่อนไม่น่าจะอยู่ในบ้านงั้นเราต้องมาสุ่มบ้านแล้วนะคะเราก็มาที่บ้านหลังนี้เลยแล้วกันนะอ่าบ้านหลังนี้ก็นี่เลยนี่มีคนอยู่นะคะนี่คือเจ้าของบ้านหรือเปล่าทำไมยืนตัวเขียวเป็นไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ล่ะนี่หวัดดีจ้าอุ๊ยสงสัยเป็นเจ้าของบ้านด้วยคนนี้แหละเจ้าของบ้านอ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังเปิดประตูให้เราเข้าไปอยู่เลยอะตอนนี้เธอไม่เปิดให้เราเข้าไปแล้วหรออะไร crocodile only มีแค่จระเข้เท่านั้นที่จะเข้าบ้านหลังนี้ได้ฮะเดี๋ยวนะคือยังไงอ๋อคือเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นจระเข้เหรอนี่เธอแต่งเป็นจระเข้เหรอเนี่ยเขาบอกว่ามีแต่จระเข้เท่านั้นที่จะเข้าบ้านหลังนี้ได้เธอเปิดประตูให้เราแล้วเราขอเข้าไปหน่อยนะนี่เราจะมาบอกกับเธอว่าเธอเอาอ้าวเรียบร้อยนะคะก็นั่นแหละค่ะพอโดนแบนทีหนึ่งเสื้อผ้าเราก็หายไปทีหนึ่งนะคะอ่ะต่อมาเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าตาดีกว่าอ่ะหน้าตานี้ก็ดูสวยเซ็กซี่ดีนะคะไปไปต่อกันค่ะเราจะไม่ย่อท้อนะคะเราจะมาถามเพื่อนในแมปว่าเพื่อนเราเนี่ยอยากได้ไอติมกันไหมอยากซื้อไอติมกันไหมแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนเราต้องการไอติมไหมนี่เพื่อนเพื่อนอยากกินไอติมหรือเปล่าวะเพื่อนไอติมมาเพื่อนเพื่อนจ๋าเรามีไอติมมาขายนะเพื่อนจ๋าดู <laughs> ต่อมามาที่บ้านหลังนี้กันนะคะอ่ามาจ้าอุ๊ยนั่นไงมีคนอยู่ในบ้านด้วยนะนี่ฮะแล้วเพื่อนเราก็เหมือนจะเดินมาตรงประตูนี่เธอเธอต้องการกินไอติมไหมอ่ะเรามีไอติมมาแจกนะกินไอติมไหมนี่รส birthday cake ด้วยเอาไอติมไหมเอาไอติมบอเอาบอไอติมอ่ะไม่เอาด้วยส่ายหัวด้วยนะแล้วก็บอกว่า no ไม่ <laughs> ไม่กินไอติมหน่อยเหรอปรากฏว่าเพื่อนเราไม่กินจริงๆนะคะเนี่ยเราอุตส่าห์แต่งตัวสวยเซ็กซี่ขนาดนี้เพื่อนเราไม่กินไอติมกันเหรอเฮ้ยเธอหวัดดีจ้าหวัดดีโอ้โหยิ้มแฉ่งเลยเออหวัดดีจ้าเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนกินติมไหมเพื่อนเพื่อนเออเราก็คลิกที่ตัวเพื่อนเลยนะแล้วก็แจกไอติมกับเพื่อนไปรส bubble gum รสหมากฝรั่งเพื่อนรับไหมเพื่อนรับไหมจ๊ะเพื่อน <laughs> โอ้โหเพื่อนไม่กินติมเหรอโอ้ดูเพื่อนเราเห็นไหมบอกแล้วว่าเพื่อนเรายิ้มฟันแฉ่งเลยนะคะเพื่อนไม่กินติมอ่ะเอาดีๆอ่ะมาที่คนนี้ก็ได้นะอ่ะสวัสดีจ้าตำรวจนี่นายเป็นตำรวจเหรอนี่นายนายกินติมเปล่าวะนายนายกินติมไหมอ่ะอ่ะเหมือนเดิมนะคลิกไปที่ตัวเพื่อนนะแล้วก็แจกไอติมเพื่อนไป เพื่อนกินติมไหมเพื่อนจ๋าเข้าไปด้วยดิอ้าวบ้านล็อกเลยเพื่อนไม่กินติมด้วยแถมหนีเราเข้าบ้านไปแล้วอ้าวยังไงเนี่ยเดี๋ยวโอ้ my god งั้นเรานะคะมาทำการแจกไอติมเอ่อบุคคลคนนี้กันดีกว่านะคะเท่มากเลยชุดนายเท่มากเลยนี่นายนายกินติมไหมอะนายจะไปไหนเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนายกินติมไหมอะอะไปเลยจ้าจัดไปอะดูนะคะว่าเขาจะรับไอติมจากเราไหมเอ่ออ้าว อ้าวเฮ้ยโดนจับแล้วโดนตำรวจจับแล้วเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวนี่เรามาผิดสถานการณ์หรือเปล่าเออแล้วนายแล้วนายคนนี้ล่ะกินติมไหมอะไปจ้ากินไหมจ้าติมอะเฮ้ยโอ้ยเขารับไปแล้วเขารับไอติมที่เราแจกแล้วอ้าวกินหมดแล้วเหรอกินหมดไวมากเลยอะเอาให้เพื่อนเพื่อนกินหมดแล้วเหรอ กินหมดไวมากทุกคนเป็นคนแรกนะคะที่เขานะคะรับไอติมไปจากเราไปแจกสาวๆที่อยู่ตรงนู้นดีกว่านะอ่ะดูนะคะว่าเขาจะรับไอติมเราไปไหมเอิมเดี๋ยวนะนี่เธอเธอสามคนน่ะโอ้เดี๋ยวดู <laughs> นี่ทำไรเนี่ยเอ้ยเล่นอะไรกันโอ้ my god เออคือโหอย่างแท้เลยทุกคนรถเข็นซ้อนรถเข็นนะคะโอ้โหเอ้าเฮ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ยใจเย็นนะเออคือจะบอกว่ามีใครกินไอติมเราไหมเราเอาไอติมมาแจกนะเออไม่มีใครกินไอติมเราเลยเหรอสักคนก็ยังดีไม่มีใครสนใจไอติมเราเลยนะคะทุกคนมาที่บ้านหลังนี้กันนะคะโอ้โหรถหรูมากเลยอ้าวเฮ้ยมีประตูกั้นออกกระจกมันใสเข้าไม่ได้รถหรูมากเลยนะคะกดกริ่งที่เจ้าของบ้านก่อนนะคะเจ้าของบ้านอยู่ไหมนั่นไงอยู่ด้านบนเนี่ยอุ้ยเจ้าของบ้านมีสองคนด้วยเขาลงมาแล้วนะคะเย้แล้วคนนี้นะคะพี่นิวก็ถามเพื่อนไปว่าเพื่อนอยากกินติมเป้าอ่ะ เอ้าเพื่อนอีหยังว่าใครแบนหรือว่าแฟนเขาแบนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเอาเสื้อผ้าหายอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะทุกคนคือเมื่อกี้นะคะใครแบนแป๊บหนึ่งอ๋อผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้านนะคะแฟนเขาอาจจะแบนพี่นิวก็ได้นะคะคือจะบอกว่าพี่นิวเนี่ยไม่ได้จะมาจีบแฟนเขานะเออแค่จะมาแจกไอติมแฟนผู้หญิงของเขาถึงกับแบนพี่นิวเลยทีเดียวนะคะไม่นะไม่ ฉันแค่มาแจกไอติมเองโอ้นี่เธอขี้หึงขนาดนั้นเลยเหรอนายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านายนายอ่ะเออนายที่ขับรถอยู่อ่ะนี่นายเดี๋ยว ใจเย็นนายนายนายอยากกินไอติมหรือเปล่านายนี่เรามีไอติมมาแจกนะนายนายกินติมไหม นี่อ่ะเราให้ติมกับนายเลยเราแจกฟรีๆเอาไปเลย เอาสิ เออนายเราแจกไอติมนายแล้วว่ะ นายไม่กินเหรอเอ้าเพื่อนเราไม่เอาด้วยนะคะอ่ะลองกดอีกรอบหนึ่งก็ได้เผื่อเพื่อนไม่เห็นอ่ะฟ้าบเพื่อนเราแจกไอติมนายอ่ะนายเห็นหรือเปล่าอ้าวเว้ยดูโอ้แป๊บนึงเพื่อนใจเย็นเพื่อนเอาปืนออกมาทำไมแป๊บนึงเพื่อนเออเราไอติมมาแจกนายนะนี่ไอติมอร่อยมากเลยนะไอติมกินได้ด้วยเออคือยังไงเนี่ยโอเคเมืองนี้ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้นะแค่มาแจกไอติมถึงกับเอาปืนมาไล่ยิงเราเลยเหรอนี่เธอเธอ เธอจ๋าเธออ้าวเดี๋ยวนะโอ้จะมาแจกไอติมปรากฏว่าเพื่อนเรามีไอติมอยู่แล้ว โอ้อะไรกันเนี่ยนี่ฉันแจกไอติมใครได้อะนี่หนูน้อยจ๋าหนูน้อยโอ้โหตัวกระเปียกเดียวกินไอติมไหมจ๊ะอ่ะกดให้เลยจ้า รับเถอะนะจ๊ะนะรับไอติมจากฉันไปเถอะฮะไม่กินเหรอเออขนาดเด็กยังไม่อยากกินไอติมเหรอเนี่ยอีกรอบหนึ่งก็ได้นะอ่ะฟึบอ่ะให้ไอติมแล้วกินไหมจ๊ะ เฮ้ยโอ้ยรับไปแล้วรับไปแล้ววู้ วู้ในที่สุดก็มีคนรับไอติมไปจากเรานะคะเป็นคนที่สองนะคือเด็กผู้หญิงคนนี้นี่เองนะนี่ค่ะเธอก็กำลังกินไอติมอย่างอร่อยอร่อยนะคะทำไมเข้าบ้านไม่ได้หนูอ่ะเปิดให้เปิดให้อ่ะสงสัยว่าตัวเล็กจัดนะเปิดประตูไม่ได้อู้นี่ห้องเธอเหรอทำไมสีชมพูแป๊ะขนาดนี้ละเนี่ยก็ราคาสรุปแล้วนะคะตั้งแต่พี่นิวทำการแจกไอติมมาเนี่ยอือ มีคนรับไอติมจากสาวสวยเซ็กซี่ไปแค่สองคนเท่านั้นนะคะไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าในเมืองบรูคเฮเว่นนี้ส่วนมากเนี่ยอาจจะชอบให้แบบว่าปลอมตัวเป็นคนหล่อมากกว่านะถ้าเกิดเราปลอมตัวเป็นผู้ชายหล่อๆเนี่ยจะมีคนรับของจากเราเยอะเลยสังเกตนะทุกคนพอเราแต่งตัวเป็นสาวสวยเซ็กซี่รู้สึกว่าเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่มาแจกไอติมก็ไม่มีใครรับ <laughs> มันน่าน้อยใจจังเลยอ่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะจะบอกว่าภารกิจในวันนี้สนุกมากทีเดียวในครั้งหน้าจะมาทำอะไรในเมืองบรูคเฮเว่นอย่าลืมติดตามมาดูด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจูว่าแต่ตอนนี้อากาศร้อนมากมาห้องแช่แข็งดีกว่าจะบอกว่าการกินไอติมในห้องแช่แข็งเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะทุกคนนะเออจะว่าไปตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะโอ้เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never.